พี่ ซี พี หมอดินคะ พาหะนำโรคใบด่างมันสำปะหลังคืออะไรคะ แมลงหวี่ขาวยาสูบ แมลงศัตรูพืชตัวร้ายที่เป็นพาหะนำโรคของใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งระบาดมากที่สุดในช่วงปลายฤดูฝนจนถึงต้นฤดูหนาว โดยจะเข้าทำลายได้ทุกระยะการเติบโตของพืช มักพบอาการใบด่างเหลือง ใบเสียรูปทรง ลำต้นแคระแกน หากปล่อยเอาไว้อาจทำให้พืชตายได้ค่ะ วิธีป้องกันกำจัด หนึ่ง เราควรเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่ได้รับการรับรอง สอง เราควรหมั่นสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังอย่างละเอียด หากพบความเสี่ยงให้รีบทำการฉีดพ่นด้วยสารไดโนทีฟูแรน หรือสารไทอะมิทอกแซม ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร หลังจากนั้นให้ทำความสะอาดแปลงปลูก และฝังกลบต้นมันสำปะหลังทันที เพื่อเป็นการตัดวงจรแมลงหวี่ขาวยาสูบค่ะ
ปิ้งปอง แบบนี้นี่เอง